โมอาน่าคนแสดงจริง teaser มาแล้ว
I am a girl who loves my island, and the girl who loves the sea.
ว้า ว น้ำใสกิ้ง
It calls me.
ว้าว หาดสวย โว้วคลื่น โอ้ เกาะ วาน ฮือภาพโคตรสวยเลยว่ะคมกริบ โอ้โห ดูคนลุกเพลงขึ้น โอ้โห เฮ้ยเมาอีมาแล้วเมาอี นี่ฉันโมอาน่า กรกฎาคม2026 teaser แค่นี้ โคตรสั้น เอ้ย เป็นไงบ้างครับ Moana teaser ได้เห็นโฉมแรกของโมอาน่าแล้วนะครับ ใน casting ของนักแสดงจริงนะครับ ได้แคทเธอรีน ลากาเอียมาเล่นนะครับ เฮ้ย ได้อยู่นะ เสียงนางโคตรเพราะ เพราะจัดๆเลยอะ่ะ โอ้โห อยากฟังแบบเสียงจริงๆเลย ไม่ค่อยอยากดูพากย์ไทยเลย ส่วนเดเวนจอห์นสันหรือว่าเดอะร็อกในบทของมาอียังไม่เห็นกักไว้ใน trailer นะ คงจะโผล่ตัวหน้า เอออยากเห็นเดอะร็อกว่ะเอออันนี้เป็นอะไรที่ทำให้คนอยากรู้อยากเห็น ส่วนเรื่องราวอาจจะสร้างเร็วไปนิดนะ เวอร์ชันภาคแรกเนี่ย เวอร์ชันแอนิเมชันมัน 2016 ยังไม่ซาเท่าไหร่เลยอะแต่ก็อ่ะนะ รอดูแล้วกันหลายๆ เรื่องยังไม่สร้างทำไมไม่สร้างมาสร้างเรื่องนี้เนาะที่น่าไว้ใจได้น่าจะ production รู้สึกว่าจะออกแนว CG เยอะแล้วก็คมดีว่ะ ภาพน่าจะสวยน่าดูนะครับเรื่องนี้